ว้าว วันนี้เราจะมากิน Viennetta กัน ซึ่งเป็น Viennetta เป็น original เลยนะ วันนี้เราสั่งมาเลย ถ้าใครที่อายุแบบว่าเยอะๆนิดนึงเนี่ย จะจำกันได้เลย นี่เราก็กินตั้งแต่สมัยเราเด็กๆเลยนะ เนี่ยดูเด็กข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ เป็นชั้นๆแบบนี้เลย เออ เพิ่งสั่งมาก็เลย อยากจะมาอวดโฉมให้ดูกันนิดนึงว่า โอ้ มันเป็นไอติมที่เราไม่ได้กินมานานแสนนานจ้า เดี๋ยวตอนนี้เราจะทำการเปิดนะครับ เปิด เล็กน้อย ว้าว มันออกมาแล้วครับ มันเป็นแบบนี้เหมือนเดิมเป๊ะเลย เหมือนเดิมเป๊ะ เป๊ะ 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 ว้าว ดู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  ว้าว เน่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 ว้าว อืม เอานี้ออกนะ
ป่วย ป่วยป่วยละลายติดมือ
<laughs> ตัวนี้เนี่ยมันจะมีถาดของมันอยู่ เป็นถาดรองของมัน แล้วก็เนี่ยเราจะเห็นเนื้อ เนื้อของไอศกรีมเป็นชั้นๆ แล้วก็ตัดด้วยช็อกโกแลต
ถาดรองนี่ทานได้ไหม
ถาดรองทานไม่ได้จ้ะ ถาดรองแค่แค่รอง
อ๋อนึกว่าช็อกโกแลตเห็น
<laughs> ทำการตัดเลยจ้ะ จริงๆเราลองใส่นี่ก่อนแล้วตัดก็ได้ ก็ตัดเป็นชิ้นๆนั่นแหละ นั่นแหละ แค่นั้นแหละ ไม่ได้ตัดให้กินให้ ใช่ไหม เออ เอาเนื้อ นั่นน่ะ เขาเป็นร่องของเขาไง เออ ตัดเขาให้ เออ ว้าว โอเค เดี๋ยวเราจะลองชิมกันดูเลยนะจ๊ะ เอาแหลมๆเลย แหลมๆ อุ้ยไม่ได้กินมานานแสนนาน <laughs> ไม่ได้กินนานมาก อืม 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 เหมือนเดิม รสชาติอร่อย อร่อยมาก confirm